คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่สี่นะครับ ชุดเจาะจัดไปครับวันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ